หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรทรงศักดิ์ศรีอนุชาติค่ะที่ปรึกษาสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็เป็นนายกสมาคมพิทยาแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะอาจารย์คะบอกว่ามีการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของการนำวัตถุ
ครับ
ที่ไม่เคยบริโภคเป็นอาหาร มาใช้เป็นอาหารเพื่อเป็นส่วนประกอบของอาหาร แล้วก็วันนี้ก็เลยมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่าอาหารใหม่ที่ว่านี้ค่ะที่เป็นไปตามประกาศมันมันมันเป็นยังไงคะอาจารย์ของที่ว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ บางบางบางทีเอ่อเราได้ยินคำว่าอาหารใหม่
ค่ะ
เอ่ออาจจะสับสน
ไม่ใช่อาหารที่ปรุงสุกใหม่
ครับ ไม่ใช่ปรุงมาปรุงสุกใหม่ๆหรือว่าอาหารที่เอ่อผลิตขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่เป็นอาหารใหม่ใน
ๆค่ะ ค่ะ
เอ่อจริงๆมันมาจากคำภาษาอังกฤษว่าเป็น Novel Food
ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าเอ่อ เอ่อตามคำจำกัดความเนี่ยก็คืออาหาร อะไรก็ตาม ที่ยังไม่มี เอ่อการบริโภค
ค่ะ
ที่ไหนเลยมา
อืม
น้อยกว่ามาไม่ถึงสิบห้าปี
ค่ะ
นะฮะ เช่นมีการบริโภคกันแต่ว่าไม่ถึงสิบห้าปีไม่เกินสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ถือว่าไม่ใช่เป็นอาหารที่ที่กินหรือบริโภคกันเป็นปกติ เพราะนั้นถ้าจะเอามาใช้เป็นอาหารในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเราถือว่าถือว่าเป็นอาหารใหม่
อืม ค่ะ
นะฮะ หรือ เอาอะไรก็ตามที่ไม่เคยมีการบริโภคกันเกินสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
เอามาเป็นส่วนประกอบของอาหาร
ค่ะ
นะฮะอย่างอย่างไปเอา พืชอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่คนไม่ได้กินกันมา มากกว่าสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
เอามา เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของอาหาร
ค่ะ
เราก็ถือว่าอันนั้นอันนั้นเนี่ยเป็นอาหารใหม่นะฮะ
อย่างอย่างอย่างเช่นอย่างตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยมีใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อเราก็ก็มีครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นเอ่อนอกจากอันนั้นนะสองสองประการแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สามอีกอันหนึ่งต้องต้องต้องให้ครบทั้งสามสามองค์ประกอบ
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สามก็คือว่า มันไปผ่านกระบวนการที่ไม่ใช่เป็นกระบวนการปกติที่เรากินกัน นะฮะ
อืมอย่างเช่น
เอ่อเช่น
ค่ะ
เอาไปสกัดด้วย สารที่เป็นตัวสกัด ออกมาเป็นสารเคมี
อื
นะฮะออกมาเป็นเอ่อผงเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ม อืมค่ะ
ครับ ปกติเราไม่ได้กินอาหารกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยกเว้นก็แต่ว่ามันจะเป็นสกัดแบบคล้ายๆกับ ชง ชงชาชงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ถือว่าเป็นอาหารใหม่เพราะอันนั้นเป็นกระบวนการที่เราเราเราใช้กันอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ไปสกัดด้วยสารเคมีแล้วก็เอาออกมาระเหยสารเคมีออกเอาผงมาใช้อันนี้ก็จัดอยู่ในกระบวนการที่ต้องกลายเป็นอาหารใหม่
ค่ะ แล้วคือกลายเป็นอาหารเป็นอาหารไม่ใช่เป็นเป็นพวกอย่างของชาหรืออะไรไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นอาหารใหม่ก็คือว่า
คือคืออ่านแล้วงงนะจะบอกเป็นวัตถุ
เอ่อ ฮะ
วัตถุวัตถุที่ไม่เคยไม่เคยบริโภค
กัน
คือวัตถุกันสมันเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นไหมคะหรือยังไงหรือจริงๆมันก็มาจากธรรมชาติแต่ว่าวิธีการมันแตกต่าง
เอ่อ จากธรรมชาติก็ได้หรือจากสร้างขึ้นสร้างขึ้นโดยลักษณะที่ว่าไปสกัดส่วนใดส่วนหนึ่งของมันมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
โดยกระบวนการที่ที่เราไม่ได้ใช้กันโดยทั่วไป
นี่อย่างพวกพืชตัดป่าพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันรวมไปด้วยไหมคะ
ไม่รวม
ไม่รวม
นะฮะเขาจะแยกออกไปเป็นพืชตัดแต่งพันธุกรรมไม่รวม
ค่ะ
วัตถุเจือปนอาหารคือสารแต่งกลิ่นแต่งรสแต่สารกันเสียอะไรพวกนี้ไม่รวม
ค่ะ ค่ะ
เพราะพวกนั้นเนี่ยมีมีประกาศ ที่ดูแลเฉพาะอยู่แล้ว
อื
นะฮะ
มค่ะ
อันนี้ก็จะจะดูอะไรก็ตามที่เอาที่เราที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือพวก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ
กัดอา
เสริมความงามควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
เอามาทำเป็นเม็ดเอาไป เอาเอาเอาอะไรก็ตามที่เราไม่ไม่ได้บริโภคกันเป็นปกติ
ค่ะ
เอ่อน้อยกว่าสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็ก็เข้าเข้าเข้าข่ายเป็นอาหารใหม่ครับ
คือส่วนผสมมันจะดูแบบแปลกๆค่ะอืมอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอาหารใหม่ค่ะ
ใช่ครับ หรือ ครับเรื่องอาหารใหม่จริงๆแล้วมันมาจาก Novel Food Novel เป็นภาษาคล้ายๆภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็แต่ก็ตอนนี้ก็มันใช้กันทั่วไป
อืมคืออาหารที่ผลิตขึ้นใหม่ทางนวัตกรรมของอ่า
คราวนี้เอ่อ ใช่ครับ ครับคราวนี้มันก็มีมีมีประเด็นอยู่ว่า ไอ้ไอ้ตัวอาหารจริงๆเนี่ยบางทีมันก็เป็น เป็นเอ่อเป็นอันที่เราบริโภคกัน
ค่ะ
แต่บังเอิญไปเอาสารสกัดที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เรากินกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอามา ผสมลงไปเป็นส่วนประกอบด้วย
อย่างเช่น
เอ่ออย่างเช่นเราเอาสารสกัดจากเอ่อตำแยซึ่งสมัยก่อนไม่ได้กินกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มาผสมกับอาหารเอ่อที่ที่เรากินกันอาจจะเป็น อาจจะเป็นเอ่อมันบุกหรือจะเป็นอะไรที่เรากินกัน
ค่ะ อืม
ผสมกันเสร็จแล้วเอาไปใส่แคปซูล ก็ถือว่าเป็นอาหารใหม่
ค่ะ คือผ่านกรรมวิธีต่างๆผ่านกรรมวิธีต่างๆให้มันปลอดภัยทานได้
เพราะไอ้ตัวตำแยเราไม่ได้ ครับ ครับแต่ว่าไอ้ตำแยนี่มันไม่ไม่ใช่เป็นอาหารที่เรากิน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะเนี่ยมันก็กลายเป็นอาหารใหม่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ที่เขาออกอันนี้มาก็เพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
นะฮะการคุ้มครองทำยังไงกำหนดไว้ในประกาศอันนี้เลยว่า อะไรที่เข้าข่ายเป็นอาหารใหม่ ต้องไปเข้ากระบวนการประเมินความปลอดภัย
อ๋อค่ะ
นะ เพื่อให้แน่ใจว่า
เพราะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอน
กินแล้วไม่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 มีไม่มีอันตราย
ค่ะ
นะครับ
งั้นในฐานะผู้บริโภคเราต้องดูอะไรสังเกตอะไรอะไรเป็นตัวรับรองรับประกันว่าอ่านมั่นใจแน่เลยว่าไอ้ของที่มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าส่วนประกอบแปลกๆเหล่านี้ที่บอกเราไม่กินกันหรืออาจจะแบบมัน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 ไม่น่าจะมาเป็นอาหารได้เนี่ยมันปลอดภัยเมื่อกลายมาเป็นอาหารพวกนี้แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ที่จะต้องดูก็คือว่าถ้าถ้าเป็นอะไรที่เรา เราไม่เคยกินกันเป็นอาหารเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
เรารู้ว่าองค์ประกอบของมันเนี่ยเป็นพวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่ามันมันได้เลขอย.หรือเปล่า
อืม
นะเพราะว่าอันนี้ได้กำหนดไว้เลยว่า นอกจากจะประเมินความปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ต้องได้รับอนุญาตการผลิตจากอย.คือมีเลขทะเบียนให้
ค่ะ
นะฮะมีเลขทะเบียนให้เพื่ออย.มีเลขอะไรตัวนี่แหละ
ค่ะ
นะครับต้องสังเกตต้องต้องสังเกตอันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าอะไรไม่มีตัวเลขอันนี้ก็หมายความว่า เอ่อไม่ได้ผ่านกระบวนการ
ค่ะ
ประเมินความปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะ ครับ
เพราะนั้นอย่าเพิ่งไว้วางใจใช่ไหมคะถ้าอย.ปลอม
ใช่ครับ
<laughs> กดเขาปลอมขึ้นมาอีกแล้วค่ะอาจารย์
เอายอปลอมก็ต้องไล่ ต้องไล่ต้องไล่จับกัน
ค่ะ คือเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะทานอาหารประเภทนี้ก็ต้องต้องศึกษาข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ไม่ใช่เชื่อแต่คำโฆษณาฮะ
ค่ะ
ต้องต้องดูว่าเออมันองค์ประกอบมันเป็นอะไร
อืม
ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมันมีการเอ่อประมงประเมินอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องถามต้องถามผู้รู้หรืออย่างน้อยก็โทรไปที่อย.ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ให้เขาเช็คได้
อย. เขาจะบอกได้ครับเขาจะเช็คให้ได้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ว่านี้ได้รับอนุญาตหรือเปล่า
อืม
หรือได้ถ้าได้รับอนุญาตแล้วก็หมายความว่าผ่านกระบวนการประเมินความปลอดภัยมาแล้ว
ค่ะหรือบางคนแพ้อะไรยังไงก็ต้องให้รู้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะมันมีส่วนผสมอยู่ในองค์ประกอบที่ว่าหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
คือไอ้เรื่องการแพ้เนี่ย ก็เป็น เอ่อองค์องค์ประกอบหนึ่งของการประเมินความปลอดภัย
ค่ะ
นะถ้าหากว่ามันมีการประเมินความปลอดภัยไปแล้วไปพบว่ามันอาจจะทำให้แพ้ได้
อืม
แต่ว่ายังกินได้
ค่ะ
เพราะว่าการแพ้เนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนบุคคลบางคนแพ้บางคนไม่แพ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปประเมินความปลอดภัยแล้วเจอว่ามันอาจจะทำให้แพ้ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีคำเตือน
อืม
นะฮะใน ในภาชนะที่บรรจุอาหารอันเนี้ยก็ต้องมีคำเตือนว่ามีมีตัวนี้นะอาจจะทำให้แพ้ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ที่เขารู้ว่าเขาแพ้ง่ายๆนี่ก็ก็จะหลีกเลี่ยงได้ครับ
อื มค่ะค่ะ
ครับ ครับ
นี่อย่าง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 ตัวส่วนมากอาหารประเภทพวกนี้มันต้องเป็นแคปซูลไหมคะหรือมันเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือมันเป็นอาหารพร้อมปรุงหรืออาหารที่มัน เพราะยังไงคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสำเร็จรูป
สำเร็จรูปอื
นะฮะ
ม
หรืออาหารที่เอ่อเป็นลักษณะ
พร้อมทาน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างอาจจะเป็นแคปซูลก็ได้เป็นเม็ดก็ได้หรือเป็นน้ำก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็คืออาหารในยุคปัจจุบันยุคอนาคตซึ่งจริงๆมันก็มาทดแทนถ้าหากว่ามองในแง่ของประโยชน์มันก็คงจะสกัดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์
เราเรียกว่า ใช่ครับ ครับ
<laughs> สูงสุดอย่างนั้นไหมคะ
ครับ แต่คราวนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
เราเราเราอาจจะต้องประเมินด้วย
อืม
นะฮะว่ามันเป็นประโยชน์จริงหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าประเมินแล้วโอเคมันมีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องดูต่อไปว่ามันปลอดภัยไหม
ค่ะอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะว่าไอ้ตัวประโยชน์กับความปลอดภัยนี่มันต้องมาด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะ อย.
อืม
จริงๆหน้าที่หลักของเขาก็คือดูแลเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ดูต่อไปว่าเออมันถูกหลอกหรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือว่ามีประโยชน์จริงไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารใหม่เนี่ย
อืม
ใครจะผลิตออกมาต่อไปนี้เนี่ย จะต้องผ่านกระบวนการค่อนข้าง ยาวพอสมควร
ค่ะ
การประเมินความปลอดภัยเนี่ยจะต้องดูว่ามีการทดลองในสัตว์ทดลองไหม ระยะสั้นระยะยาว
อ๋อ ค่ะ
นะมีการวิเคราะห์องค์ประกอบโดยละเอียดไหม
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อเมื่อเห็นแล้วว่ามันปลอดภัยแล้วก็มีการทดสอบว่ามันเป็นประโยชน์จริงหรือไม่
อืม
อาจจะทดสอบทดสอบในคนก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ทานอาหารประเภทนี้ก็ต้องศึกษาศึกษาเยอะๆศึกษาข้อมูลเยอะๆมากๆเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ เราจะสังเกตว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยบางทีมัน มันมีอายุสั้น
อืม
เอ่อพอขายได้สตังค์แล้ว ก็ก็เลิกอะไรเงี้ยนะเนื่องจากว่ามันไม่มันไม่มีประโยชน์แท้จริง
ค่ะ อ๋อค่ะ
มีเยอะเลยผลิตภัณฑ์พวกนี้
ค่ะ
นะครับ ก็คือเอ่อทำขึ้นมาโฆษณาโฆษณาขายได้สตังค์เยอะๆแล้วก็เลิกเพราะว่า
เลิกอืม
เอ่อหรือไม่ก็พอขายขายไปคนไม่ไม่ไม่กินต่อเพราะว่ามันไม่ได้ประโยชน์จริง
ไม่นิยมค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องเลิกอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันจะมันจะมาบูมแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยๆหายไปแล้วก็อันใหม่มาอย่างเงี้ย
อื ม หายไป อ๋อ
เพราะนั้นเราก็ต้อง
อ๋อ
ต้อง หาข้อมูลศึกษาให้ดีถ้าให้แน่ใจจริงๆก็คือโทรไปตามอย.ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะโอ้ได้ความรู้เยอะมากเลยของวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
อ่า โอเคครับยินดีครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก